เอาล่ะทุกคนคลิปนี้เนี่ยผมต้องแก้หลายรอบมากนะครับมีทั้งมี bug ทั้งเล่นเร็วอะไรหลายอย่างมากนะทุกคนแต่สำหรับ bug นี้ทุกคนดูไว้นะครับเมื่อทุกคนเล่นเนี่ยผมยังใช้ทีมประมาณนี้นะและกดนี่ครับ reset match เรื่อยๆนะ เดี๋ยวเกมเขาเนี่ยจะจบให้เลยนะทุกคนนะครับโดยที่เราแบบไม่ต้องรอนานผมจะปล่อยให้เขาครับเดี๋ยวทุกคนดูเห็นปะ จบไวจัดอย่างนี้เลย เดี๋ยววันนี้ผมจะสอนทุกคนนะครับลงด่าน boss event นะครับให้จบภายใน 1 นาทีนะทุกคนเนื่องจากตอนนี้เนี่ยเกมเขาปรับมาใหม่ครับตอนแรกนี่ยังโหดเลย ผมก็อุตส่าห์แบบปั้นตัวละครดีโอนะนะครับแต่ตอนนี้ยังปั้นไม่เสร็จแต่เกมเขาปรับเปลี่ยนใหม่ซะก่อนก็คือจะง่ายขึ้นนะครับซึ่งสำหรับตัวละครที่เราแบบต้องมีเลยนะก็คือเอ็ดคานอร์นะครับตัวนี้เลยเพราะว่าเขามี passive ที่จะทำแบบลดเลือดบอสนั่นเองนะครับป้าเดี๋ยวผมพาไปดูคือระดับ normal เนี่ยเขาจะมีเลือดอยู่ที่ 1B นะครับแล้วก็ Nightmare เนี่ยจะมีอยู่ที่ 8B นะครับซึ่งแน่นอนผมจะเล่นระดับ normal นะครับให้จบเพียงแค่ 1 นาทีแล้วก็ของเป็นประมาณนี้คือของเนี่ยจะ drop เหมือนกันแต่แค่เปอร์เซ็นต์น้อยกว่าแต่ถ้าเราจบเร็วเนี่ยเราก็มีโอกาสได้เยอะเหมือนกันนะทุกคนสำหรับทีมที่ผมพาไปก็คือเอ็ดคานอร์และละ1อันนี้คือตัว main ต้องมีคือจำเป็นมากแล้วก็ตัว damage นะที่เหลือ damage อะไรก็ได้แต่ผมก็หยิบมาก่อนเลยแล้วกันนะในช็อตนี้เอาเป็นประมาณนี้แล้วกันเท่าที่มีนะทุกคนป่ะเดี๋ยวลองเล่นให้ดูนะครับทุกคนรู้หรือยังร้านกาวิปช็อปมีผึ้งดิสโก้ขายด้วยและก็ combo Butterfly นอกจากจะมีการเติม item ต่างๆเรายังมีเติม Robux รวดเร็วปลอดภัยแบบ 100% อยากจะเติม map ไหนให้มาที่สินค้าทั้งหมดและคลิกเข้าไปเลยเลื่อนลงมาข้างล่างหา map ที่พวกเราต้องการจะเติมอย่าง Grow a Garden ที่ยอดฮิตสุดๆในตอนนี้คิดถึงการเติมให้คิดถึงกาวิปช็อปอันนี้เนี่ยเราสามารถที่จะปล่อย AFK Farm ได้เลยนะทุกคนนะครับสามารถ auto play ได้แล้วก็ส่วนอัปเกรดเนี่ยผมจะอัพเป็นตัวของนกฮูกกับไอเซนนะครับแค่2ตัวก็คือตัว damage นะครับคือเอาจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะมีตัวที่แบบจบได้เร็วกว่าผมนะแต่ผมแบบยังคิดไม่ออกเดี๋ยวรอปั้นหลายๆอย่างนะทุกคนจะสังเกตได้เลยว่าเลือดบอสเนี่ยจะเหลือ200ล้านเท่านั้นเพราะว่าเอ็ดคานอร์เนี่ยเขาทำการแบบลดเลือดไปแล้วนี่ก็เลยเป็นสาเหตุนะครับทำไมเราต้องมีเอ็ดคานอร์อยู่ในทีมนะครับ สบายจัดแต่ถ้าทุกคนไม่มีก็ 1B แน่นๆนะครับแต่ถ้ามีก็200เป็นไงแตกต่างกันค่อนข้างเยอะนะทุกคนไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ setting ประมาณนี้ส่วนของสวมใส่เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูที่หลังแล้วกันนะตอนนี้เนี่ยไอเซนผมก็จะเป็นแบบตัวแบกทำ damage ไปแบบครึ่งอ่ะครึ่งครึ่งต่อครึ่งนะครับแล้วก็จะมีนกฮูกอยู่ข้างหลังคอยทำแบบ damage เสริมนิดหน่อยแต่ก็เยอะนะหลัก50ล้านเหมือนกันครับกด skill มาก็กระแรงเอาเรื่องครับทุกคนแป๊บเดียว เพิ่มนี่เห็นไหมครับ1นาที30วิเท่านั้นนะเอาง่ายๆก็คือทุกคนปั้นแค่เอสคานอ1ตัวนะความจริงไม่ต้องปั้นให้เก่งเท่าไหร่ก็ได้นะแค่แบบต้อง EVO อ่ะมี passive นะครับซึ่งซัมเมอร์เนี่ยยังได้อยู่นะยังเล่นได้อยู่ยังหาได้อยู่นะครับสำหรับป่าเอสคานอเพราะฉะนั้นรีบนะทุกคนแล้วก็ที่เหลือ 4-5 ตัวเอาเป็น damage ครับเท่าที่เราจะทำได้ damage DPS รัวๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแน่นอนอย่างที่บอกไปนะผมกำลัง ปั้นดีโอขึ้นมาเสริมแต่ของไม่พอผมขาดตัวเดียว เดี๋ยวเปิดเกียร์ให้นิดนึงนะครับสำหรับของสวมใส่เนี่ยผมใส่ไปก่อนนะเพราะว่าอันนี้เนี่ยเป็นเซตที่แบบผมเอาไปลง dungeon ด้วยนะทุกคนนี่อันนี้จะเป็นเซตลง dungeon นะครับ skill cooldown เนี่ยก็จะค่อนข้างไวนะครับเน้นแบบปล่อย skill เพราะว่าเอาไปลง dungeon นะครับไอเซนอย่างที่บอกไป ส่วนในของนกฮูกเนี่ยผมก็เอาเซตเป็นประมาณนี้ทุกคนนะครับมีอะไรก็ใส่ไปก่อน ก็เป็นสายคีเหมือนกันเพราะว่า โซชิ้นนี้เนี่ยเขาแบบยิ่งติดคีเขายิ่งแบบเสริม damage อะไรเงี้ยนะทุกคนแล้วก็ในส่วนของเอสคานอ0 บาทอ่ะเซตประมาณนี้นะครับผมไม่ได้ใส่โซนะทุกคน ไม่ได้ใส่ให้นะครับขอแค่แบบ0 บาทแล้วออกรัวๆเพราะว่าโซที่ผมต้องการเนี่ยผมยังไม่มีนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับตัวนี้ก็หยิบอะไรได้ก็ใส่ไปก่อนนะครับเนื่องจากตอนแรกอะเขายากไงแล้วผมกำลังปั้นทีมแต่เกมเขาแก้ก่อนครับให้เล่นได้ง่ายขึ้นแล้วก็ตัวนี้เนี่ยผมเอามาติดสถานะเหมือนกัน passive ก็ใส่อะไรก็ใส่ไปก่อน <laughs> แล้วก็นี่เหมือนกันอันนี้เนี่ยเป็น comp นะครับที่จะปั้นตั้งแต่ตอนแรกก็เลยยังครึ่งๆกลางๆอยู่ยังปั้นไม่สุดเอามาทำ DO ด้วยนะครับเป็นส่วนประกอบนะครับต้อง EVO เพื่อขึ้นเป็นแบบ DO shiny นะดีนะผมเก็บแบบ DO ไว้ทุกคนอันนี้เนี่ยผมได้ DO มานานมากนะแล้วเป็นร่าง shiny ก็เลยแบบเก็บมาโดยตลอดไม่คิดเลยว่าเขาจะเป็นแบบระดับ ranger ได้นะครับแต่แบบตัวไม่ครบทุกคน quest เนี่ยผมใกล้เสร็จแล้วนะเนี่ยผมเหลือ quest เดียวทุกคนดู EVO แต่ว่า ตัวยังไม่มาไง นะครับเดี๋ยวผมจะรอตู้รีด้วยไงสรุปสั้นๆง่ายๆทุกคนก็หาตัวที่เป็นแบบ DPS ไวๆนะครับจะได้จบไวๆยิ่งกว่าผมนะครับและที่สำคัญเอ็ดคานอนี่เลยนะครับอยู่ข้างหน้าไปเลยแล้วก็เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวให้ดูนิดนึงแต่ก็ไม่น่าจะอวดเท่าไหร่แล้วเพราะว่าหลายๆคนน่าจะมีเยอะครับสำหรับคิริโตะเนี่ยเหมือนจะได้เล่นนะแต่ก็ไม่ได้เล่นอยู่ดีทุกคนผมอุตส่าห์แบบปั้นมาแล้วอะเนี่ยเป็นตัวละครที่แบบเสียดายมากนะครับที่ได้มาแต่แบบเหมือนไม่ได้เล่นสักทีเหมือนจะได้เล่นแต่ก็ไม่ได้เล่นแล้วก็สำหรับ dungeon ทุกคนผมไปได้309ชั้นนะครับตอนนี้แต่ก็ขี้เกียจลงแล้วความจริงถามว่าไปได้ไกลกว่านี้ไหมก็ได้เรื่อยๆนะคือการที่จะไปได้ขนาดเนี้ยทุกคนเป็นเพราะว่าบางทีอ่ะเราแบบเล่นนานใช่ไหมนะครับแล้วเหมือนเซิร์ฟมัน lag ๆอ่ะตัวละครก็เลยแบบตีหน่วงๆแต่ความเร็วของเราเท่าเดิมอะไรเงี้ยก็เลยแบบสามารถดันขึ้นไปได้เรื่อยๆนะของผมก็ดันขึ้นได้เรื่อยๆแต่ใช้เวลานะครับเนี่ยคนเนี้ยที่หนึ่งเขาไป900นะเขาก็ปล่อยขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะทุกคน เรียกได้ว่าเล่นแบบจนเซิร์ฟ bug นะครับแบบเซิร์ฟ delay อะไรเงี้ยก็เลยแบบไปได้ไกลนะครับส่วนสำหรับทีมก็ทีมของผมเดี๋ยวให้ดูแว็บหนึ่งแล้วกันนี่ครับผมจะใช้เป็นมุมเมงแล้วก็เอ็ดคานอนะครับแล้วก็สลามมีตัวเพิ่ม damage นารุโตะแล้วก็ไอเซนไอเซนนี่คือตัวแบกให้ไอเซนตีไปคนเดียวนะครับแล้วก็รอได้เลย นะครับถ้าเซิร์ฟหน่วงเซิร์ฟ bug เมื่อไหร่เรียบร้อยเสร็จเราถึงแม้จะใช้เวลานานแต่ก็ขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็สำหรับโค้ดนะครับแน่นอนเกมเนี่ยเขามีการปรับปรุงใช่ไหมมีการแก้นี่ครับก็จะให้โค้ดมาอันนี้เป็นโค้ดนะทุกคนซึ่งโค้ดเขาเนี่ยเขาให้นี่มาด้วยนะเดี๋ยวนะลูกดราก้อนบอลน่ะเนี่ยทำอะไรได้นะผมลองใช้ดูไหมทุกคนกดใช้ไม่ได้ครับถ้าทุกคนรู้ว่าดราก้อนบอลเนี่ยทำอะไรได้คอมเมนต์มาบอกผมนิดนึงนะทุกคนผมก็อยากรู้โอเคเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี่ก่อนเปิดกล่อง มับเอ้ยตกใจเฉย แต่ผมอยากได้ที่ reroll ทุกคนเดี๋ยวนะผมเปิดกล่อง silver ได้คิริโตะคือเวลาเราได้ตัวอะไรไปแล้วเนี่ย ตัวนั้นอาจจะมาค่อนข้างง่ายนะ แต่ตอนนี้ที่ reroll ผมหายไปเยอะมากนะครับ คือตอนแรกเนี่ยผมมีแบบ 2-3 พันนะ แต่พอแบบอัปเดตมาอีกไงปั้นตัวอะไรอย่างเงี้ย ได้มา 500 อัน มาเดี๋ยวสุ่มโชว์นิดนึงนะครับ เผื่อ DO ผมจะได้เฉิดฉายแน่นอนครับต้อง 0.1 นะ ยังไม่ได้เลยทุกคน ความจริงก็สุ่มไปก่อนหน้านี้ค่อนข้างเยอะนะ แต่ว่าต้อง 0.1 เท่านั้น ขอร้องละ และทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะ 500 ครั้งนี้จะได้ไหมไอเซนเรายังได้เลยนะ 300 อ่ะ นี่ไงปีกไปก่อนหนึ่ง โอ้ยโอ้โห ถือว่าลืมมือแม่น่าจะแถมซะหน่อย ก็อยากจะได้ลุงสักสองช่อง <laughs> โอเค แต่ได้แล้วทุกคน แล้วก็สำหรับตรงนี้ครับปลด limit เฮ้ยเดี๋ยวเวลาเขาไอ้นี่เขาเวล100ให้ปะเนี่ย ให้แหละมั้ง ใช่ปะทุกคนหรือผมค้างไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันอ่ะค้างไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวผมจะลองสลับทีมนิดนึงนะทุกคนเรียกได้ว่าเดี๋ยวเรามาคิดกันสดๆเลยครับเขามีตัวหนึ่งได้จากพาร์ทอะทุกคน part season 3เดี๋ยวนะผมหาก่อน DPS ไม่ธรรมดาเหมือนกันช่วงแรกๆผมใช้ตัวนี้ในการผ่านนะ มาเดี๋ยวลอง test อีกสักรอบหนึ่งนะครับดูซิว่าจะทำเวลาได้ดีขึ้นหรือเปล่านะครับ คือถ้าช้ากว่าเดิมเนี่ยเป็นเพราะว่าผมเอา snipe สีชมพูเข้ามานะทุกคนเนี่ยเห็นไหมทุกคนดูเขายิงโอ้โห200,000อะแล้วก็ cooldown เนี่ย 0.6 ตอนนี้ยิงแบบเสมอกับไอเซนเลยนะ โอเค โอ้โห ช้ากว่าเดิม เหมือนเขาน่าจะแย่งอัปเกรดอะไอเซนเขาแบบเหมือนต้องเต็มก่อนอะจะได้แบบเก่งๆนะทุกคน โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะทุกคนเอาล่ะใครที่ดูมาถึงตรงนี้ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ เนื่องจากเกมเขาแก้แล้ว โอ้โหไวจริง ๆ นะ ประมาณชั่วโมงหนึ่งมั้งเขาก็แก้แล้ว ไม่ได้แล้ว ที่เขาแก้ก็คือเลือดจากลดเหลือ 200 ล้าน ก็เหลือ 900 ล้านแล้วนะ แต่ก็ยังลดทุกคนไม่เป็นไรเอคานอก็ยังถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดี มั้งนะตัดเลือดให้เราสัก100 ล้านอะไรเงี้ย แต่พอเล่นไปเล่นมาเนี่ยรู้สึกว่านกฮูกจะเจ๋งกว่านะทุกคนดูครับ 400 ล้านอะไอเซนได้แค่แบบ 200 เองนะ เพราะว่านกฮูกเนี่ยเขามี skill แบบเร่ง damage ด้วยไง แล้วผมทำ critical ทุกคนดู 162%อุ้ยนกฮูก อาจจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะ นกฮูกนะ ทุกคนนกฮูกตัวตึงดูครับจาก1นาทีครึ่งก็โอ้โห4นาทีเลยล่ะ